ในข้อ 6 ครับเขาบอกว่าถ้าสั่งซื้อนมเปรี้ยว 10 ขวด จะได้แถม 3 ขวด นะครับเขาบอกว่าถ้าได้ของแถม 48 ขวด นะ ถ้าส่วนที่เป็นของแถมนะ 48 ขวดเขาอยากรู้ว่าจะได้นมเปรี้ยวทั้งหมดอ่ะกี่ขวด อ่ะ งั้นจากตรงนี้ครับ เราจะได้ว่า เอาส่วนที่ซื้อ อัตราส่วนของส่วนที่ซื้อนะต่อส่วนที่แถม ต่อส่วนที่จะได้ทั้งหมด มันต้องเป็นแบบนี้ป่ะ ส่วนที่ซื้อน่ะ10 ส่วน ส่วนที่แถม3 ขวด ส่วนที่แถมเป็น3 ส่วนนะครับซื้อ10 ส่วนแถม3 ส่วน แล้วเราจะได้ของทั้งหมด13 ส่วน ตรงนี้งงหรือเปล่าครับ มังกรงงไหม นะ ของที่เราจะได้เนี่ยก็ทั้งส่วนที่ซื้อแล้วก็ส่วนที่แถมเอามารวมกันถูกป่ะ เอามาบวกกันมันถึงจะเป็นส่วนที่เราจะได้ งงไหมครับ แล้วเขาบอกว่า ถ้าได้แถมทั้งหมด48 ขวด เนี่ย ส่วนที่แถมเนี่ย3 ส่วนเนี่ยคือ48 ขวด นะ ได้แถม48 ขวด3 ส่วน เท่ากับ48 ขวด ตรงนี้ ข้อมูลตัวนี้มาจากส่วนที่แถมนะ ส่วนที่แถมคือ3 ส่วนนะ คือ48 ขวดก็มาเทียบหา1 ส่วน จึงเท่ากับ48หารด้วย3คือ16 ขวด คำถามคือจะได้นมเปรี้ยวทั้งหมดกี่ขวด เพราะฉะนั้น จะได้13 ส่วน1 ส่วนคือ16 ขวด ได้มา13 ส่วนก็13 คูณ 16 208 ขวด เอาตรงที่รู้ค่าจริงมาเป็นจุดเริ่มต้น3 ส่วนเท่ากับ48 ขวดแล้วเทียบหา1 ส่วน พอรู้1 ส่วนแล้วแล้วค่อยไปเทียบหาสิ่งที่ต้องการ นะเขาอยากรู้ว่าจะได้นมเปรี้ยวทั้งหมด จะได้นมเปรี้ยวทั้งหมดนะก็เอามาเทียบหา ที่จะได้นะครับเราจะได้ทั้งหมด13 ส่วน นะรู้1 ส่วนแล้วก็มาเทียบหา13 ส่วนนะครับ